สวัสดีครับพี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำนะครับ ช่องกานต์ชัย ลําเพลิน OFFICIAL นะครับผม บรรยากาศตอนแลงๆนะครับ เข้าสวน ไปไอ ไปเกลือปลานะครับ ไปหาอาหารปลา อันนี้อ่า สวนยางนะครับ มีสวนยางหลังบ้านนะครับพี่น้อง ครับใกล้ๆบ้านนะครับ อยู่หลังบ้านนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้องนะครับ ยางเต็มแล้วครับ เต็มครับพี่น้อง อ่ะ เบิ่งแย่งกันไปไปหา ให้อาหารปลาด้วยพี่น้อง เข้าสวนแลงๆนะครับ นี่คือสวนยางนะครับ สวนยางที่อยู่หลังบ้านนะครับนี่ ประมาณห้าร้อยต้นนะครับ คุณพี่น้อง หลายต้น คุณ เกต อาทิตย์หนึ่งก็ได้ สามพัน ยางเต็ม ไปให้อาหารปลากันนะครับ ภาพอาซิ บ่ชัดปานใดเด้อพี่น้อง บรรยากาศช่วงแลงๆนะครับ ครับพี่น้องลงมาเดี๋ยวกระทง บรรยากาศดีดี หาแดกดาก เขากำลังเขียว เป็นบางหม่องบางบอน ครับ พาเขาสวนมา แดดดี ฝนบ่มาหรอ ครับ ปลาก็เริ่มเริ่มใหญ่แล้วพี่น้อง พูดเขากำลังงามพี่น้อง แต่ว่าใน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 ฝายเนี่ยบ่ค่อยงามปานใดเพราะว่าตอนวานน่ะมันมันฝนมาแล้วนะครับ เวลาให้อาหารปลานี่ คือสิถือได้เนาะพี่น้อง ถือเอาเนาะ ก็ได้อยู่ได้อยู่ บรรยากาศพี่น้องเอ้ยทุ่งไร่ทุ่งนา อยู่บ้านอยู่ ซองเฮา โอ้ย ตัดหญ้าออกแปลนคัก เดี๋ยวมาเบิ่งปลาหน่อยปลาใหญ่นำกัน พี่น้องเอ้ย พี่น้องมากินละเริ่มกินละ ถ่ายไปถ่ายไปโทรศัพท์ตกน้ำมึงเนี่ยเนาะ สองมือพี่น้องแต่ว่าเฮ็ดสามมือ คุณพี่น้องมึงเนี่ย ปลากำลังยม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  อุ้ย ออกมาหลายแล้วพูนพูย ลงไปเป็นหมื่นโตพี่น้อง เอา อาสิบ่เอ็นปานใดเด้อพี่น้องผมอัน มือหนึ่งอัน ถือถุงกับอันถือกล้อง มือหนึ่งก็หว่าน คุณ หมาก็อาบน้ำพ่อหมาบัดนี้ คุณอู้ยปลา พี่น้องเอ้ยบ่ทนกินดอกบัดนี้ นี่แหละครับบอกว่าในน้ำมีปลา ในนามีข้าวนะครับ อืม คุณ พี่น้องเห็นปลาบ่เนาะ ปลากำลังใหญ่เด้ ไร่กานต์ชัยนะครับไร่กานต์ชัย โอ้ย กำลังกิน กำลังกินพอดี เอา เบิ่งกันไปเรื่อยๆพี่น้อง วันที่สามสิบมีกำลังใจบ่เนาะวันที่สามสิบวันที่หนึ่ง มีกำลังใจจากพี่น้องบ่เนาะกานต์ชัยนี่ เขามีแต่บ้านฮักผู้นั้นผู้นี้ กานต์ชัยจะมีบ้านพักก็ศาลาล่ะพี่น้อง อืม แปนแปนแปน วานหลอบสะพี่น้องวานหลอบสะ ครับหลังจากเขาอ้อมสระแล้วนะครับผม เมื่อกี้เกือบโทรศัพท์ตกน้ำก็มาเบิ่งปลากินครับ ครับสุดยอดนะครับสุดยอดนะครับ น้ำเต็มนะครับขวบปีนะครับน้ำที่มองนี่ ขวบปีพี่น้องนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้อง แฟนเพลงแฟนหมอลำนะครับช่องกานต์ชัย ลำเพลิน Official นะครับ กำลังกินปุ้ยนะมีทั้งปลาหน่อยปลาใหญ่ เอา เบิ่งแย่งกันไป แล้วเข้าสวนไปฝั่งโน้นนะครับ ทางนี้ก็หน้าดำ บรรยากาศสุดยอดนะครับ แต่ว่าดินยังซุ่มอยู่พี่น้อง ดินยังซุ่มอยู่ พามาเบิ่งอัน ทางพี่ มาดูทุเรียนของเรา พี่น้องบ่ได้เรื่องทุเรียนเป็นอาทิตย์แล้ว ถ่ายพี่น้องเบิ่งดูพี่น้องเพิ่นสิว่า เดี๋ยวก่อนอ่ะสิไปบ้านแพงสิใส่ปุ๋ยไปอยู่ครับ หญ้ากำลังขึ้นครับ พี่น้อง ครับ เปิดน้ำใส่ กำลังแตกหน่อ แตกหน่อหลายนะครับ ทุเรียนของเรานะครับ ทุเรียนของเรานะครับ ครับพี่น้องครับ เขาบอกว่าต้องให้หญ้ามันอัน อันนั้นหลายๆ ต้องให้หญ้าขึ้นหลายๆ สุดยอดไม่ตายสักต้นนะครับ นี่ เราเปิดน้ำหยดเราเพิ่งปิดนะครับ เอา พี่น้อง หมักพริกหมักหยังก็มี อืม สุดยอดสุดยอด เอาซ้ายนี่คือบ่เปิดล่ะ เส้นนี้ก็มีนะครับทุเรียนทุเรียน ทุเรียนทุเรียน นี่ครับโอ้ยแตก หืม โอ้หยอดใหม่ นึกว่าเพิ่น นึกว่ามันแห้ง <laughs> หยอดใหม่ครับพี่น้องหยอดใหม่ หมกพริกกระแดงใจมาอู้ตัวนี้คือสวยงามตัวนี้ อู้ย ตัวนี้งามตัวนี้งาม ครับ สวยงามมากเอ้าตัวนี้ก็เป็นจังซี่ อืม ครับบ่นึกว่ามันตาย บ่ตายบ่ตายนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อพี่น้องนะครับ มื้อนี้เลาะป่าเลาะป่า เลาะสวนให้พี่น้องเบิ่งครับโอ้ยอันนี้แหงแตกเนาะ พี่น้องเอ้ยพุ่น แตกคักแตกแน่ แตกใบใหม่ถือว่าบ่ตาย อันนี้คืออ่า ลิ้นจี่นะครับลิ้นจี่ ลิ้นจี่ปลูกใหม่ห้าต้นนะครับ นี่ลิ้นจี่ห้าต้นครับพี่น้อง ใส่ปุ๋ยนะครับ แสดงว่าใหญ่ร้อยแล้วใส่ปุ๋ยให้ อืมก็ใส่ปุ๋ยเฮ้ย สวยสวยกำลังสวยพี่น้อง บรรยากาศบ้านเฮา นี่ครับพี่น้องนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ช่องกานต์ชัย ลำเพลิน Official นะครับ บรรยากาศช่วงแรกๆ โอ้ ทุเรียนทุเรียน นี่ต้นนี้ก็งาม นี่ต้นมะเขือขึ้นใหม่ ต้องหาอัน แนวมาฉีดแมงอะพี่น้องแมงขึ้น ต้องหาแนวมาฉีดแมงแมงกินใบอ่อนๆมันแมงกิน แต่ว่าก็บ่เป็นหยัง ก็ธรรมดาโอ้ต้นนั้นมันคือแห้งแท้ นี่ต้นนี้ก็งาม มีแต่หมอนทองนะครับ ต้นนี้คือเป็นจั่งซี้ เอาภาวนาอย่าให้ตายเด้อ ภาวนาอย่าให้ตายนะครับ บรรยากาศนะครับบรรยากาศ บรรยากาศข้างห้วยข้างห้องข้างหนองข้างบึง นะครับ พี่น้องครับ โอ้ฮ้อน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  พาพี่น้องเลาะห้อง เบิ่งป่าเขาลำเนาไผ่ไปพี่น้อง ห้องมีน้ำมีหยังครับพี่น้อง ทุเรียนทุเรียน กล้วยกล้วย โกโก้ พุดปาด โกโก้ อ๋อขอบคุณทุกกำลังใจพี่น้องเอ้ย อยู่ดีไม่แห้งพอการคลิปหน้าเด้อ นะครับ เป็นห้องนะพี่น้อง อันนี้เป็นห้องเป็นห้องเป็นห้องลงไป เป็นห้องเป็นห้องลงไป อ้าวหมกเงาะสุก หมกเงาะสุก หมกเงาะสุกให้ซิมก่อนนะ ซิมก่อน ชิมก่อนนะครับชิมก่อนนะครับ เอาพอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ